คุณภาพดีกว่าเดิม
เหมือนข้อแรกเลย
ดูสิ
ข้อสองอะไรดีอะ
คิดอะไรไม่ออกอะต่างชาติลงทุนไหม
อืม
อืม ก็ต่างชาติลงทุนก็ได้แบบเอาให้พี่จีนมาลงทุนอะไรแบบเนี้ย
เอาต่างชาติ
เพราะเดี๋ยวนี้พี่จีนในกรุงเทพก็มีเยอะ
อ๋อ นี่ไง เคยดูใน Facebook ไหม เอามาม่า
ฮะ เอามาม่ามาทำถนน
อ๋อ มาม่าหยอดกาวใส่ถนนอะนะ
เออ คิดว่าให้ผ่านดีไหม
มันรวยอะ
มันรวยอะ
อ่าให้ให้ก็ได้
ให้ก็ได้ให้พี่ขอร้อยหนึ่ง
ถนนนะ
เออ ขอร้อยหนึ่งค่ากดอ๋ออะ
ติดสินบนติดสินบนโคตร
มีให้น้องได้ตั้งแปดร้อยห้าสิบอะ ขอร้อยหนึ่งไม่ได้เหรอ
แต่ผมให้พี่ไปเจ็ดร้อยแล้วนะ
โอ้โห ขอบคุณมาก
เอาแล้วนะ
ผมก็ไม่รู้เรื่องถนนเหมือนกัน
การที่ฉันจะได้ก็คือ
ภาษี
จำนวนถังขยะ
โอ้ยอย่างน้อยก็ได้ตังค์ดีกว่าเสียตังค์
อืม ใช่ ก็
ขอซื้อก่อนได้ไหมอ่ะ
เชิญเลย
อาจจะแบบ ช่วยรณรงค์การแยกการอะไรนะการ
โอ้ชิล
แยกขยะก็
ชิลมาก
ให้ทุกคน เอ่อ มีการรณรงค์ให้ช่วยกันแยกขยะทำโฆษณาอะไรเงี้ยแบบรณรงค์ช่วยกันแยกขยะ ให้ดารามาแบบ present ช่วยเหลือแยกขยะ
โอเค ย้ำเรื่องแยกขยะหลายครั้งมากเลย จะให้ผ่านเพราะแยกขยะก็แล้วกัน
ได้กี่แต้ม
ขอห้าสิบบาท
ขอสิบ
ที่ผมแค่สิบใบอะ
อย่า ไม่คิดจะเก็บตังค์เลยเหรอ
ตาพี่แล้ว
เดี๋ยว
Draw จั่วเทพ
เชื่อมั่นในการสิคู่หู
อุ้ย
อุ้ยจั่วแรงมาก
ร้อยยี่สิบบาท รถติด อืม รถติดงั้นเหรอ
รถติดก็ยังไง
ก็สร้างถนนให้มันใหญ่ขึ้น วางผังเมืองให้ดีๆ คนจะได้ เอ้ย ถนนที่ว่าเนี่ย มันจะได้ไม่ต้องติด ไอ้อะไรนะ วางกำหนดแบบไฟจราจรให้มันแบบมีระเบียบเรียบร้อยมากขึ้น จะได้ จะได้รถจะได้มีระเบียบมากขึ้น เมื่อรถมีระเบียบรถก็ยังมีโอกาสที่จะติดน้อยลง แล้วถ้าอยู่ใกล้ๆก็ไม่ต้องใช้รถใหญ่ใช้รถเล็กๆไปใช้ตั้งหลายข้อผ่านให้หน่อย
เออ อะ
ได้เท่าไหร่
ใช่
สี่ร้อยยี่สิบอะไรดี ซื้ออะไรดี
เอา
แป๊บนึงพี่ขอซื้อก่อนครับ
แลกกันไหมครับ เอาเอ็กมาแล้วเอาของมาให้กู
ได้ เอาไง การแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียม
สี่ ห้าเจ็ดพี่ขอซื้อตลาด พี่ซื้อตลาด
โอเคพี่สู้ๆ
นั่นคือโรงเพาะเลี้ยงไม่ใช่เหรอ
เอ้ามันคือโลพอหรือยังเหรอในตลาดวะนี่ไงเห็นละ
มันช่วยด้วยเหรอพี่
มันแพงอ่ะ
อ๋อมันแพงโอเคงั้นก็อุลเทิร์นรอรถสาธารณะเหรอ ที่จะพบได้มากก็คือ ที่นั่งไม่ดี มีแบบขยะยัดอยู่ตามเบาะ.